ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเสียรายได้ขาดรายได้ไป
เราออกไปไหนกันก็ไม่ได้กลัวจะติดนะนะอยู่ที่บ้านก็ ไม่มีงานทำอะค่ะ งานปกติที่เคยทำอย่างออกไปขายของบ้างอะไรมั่งก็ไปไม่ได้อะค่ะ
บางคนก็ตกงาน บางคนก็ รายได้จากที่เคยมีประจำก็ขาดถอยลงไป มันมีผลกระทบ กับการเป็นอยู่ของแต่ละคนในครอบครัว แล้วก็ถ้าเกิดครอบครัวไหนเนี่ย ยิ่งยิ่งอยู่กันหลายคนแล้วรายได้ที่มีน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งลำบากหนักเข้าไปอีก
ช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลำบากทั้งในมุมของการใช้ชีวิตประจำวันและการทำมาหากิน หันไปทางไหนก็ดูจะมืดมนไร้หนทาง จนกระทั่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้นำโครงการดีพร้อม ยกระดับสินค้าชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก นำรายได้คืนถิ่นชุมชน ซึ่งเป็นการฝึกทักษะอาชีพ ผ่านการอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ การเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ เสริมสร้างทักษะด้านกระบวนการผลิต เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ โดยภายหลังการอบรมโครงการดีพร้อม กลุ่มอาชีพเอราวัณที่ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ได้รวมกลุ่มทำพวงกุญแจ และสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก โดยใช้เวลาว่างทำเองที่บ้าน เพื่อสร้างรายได้เสริม หากติดขัดตรงไหน ก็จะนำปัญหามาปรึกษากันในวันที่นัดรวมตัว ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ พัฒนาต่อยอด ให้ตรงกับความต้องการของตลาด
บางกลุ่มที่ในเมืองเราเนี่ยเขาก็ไป ปรับประยุกต์นะครับประยุกต์ในจากที่เรียนรู้แบบนึงเขาก็ไปประยุกต์ให้มันมีเกิดความสวยงาม ให้ตรงกับความต้องการของพี่น้องในเขตเมืองนะครับก็อย่างนครสวรรค์เนี่ยเขาก็ ในกลุ่มเนี่ยเขาก็หาเอกลักษณ์ว่าเขาจะทำอะไรอย่างเช่นพวงกุญแจเนี่ยปกติจะเป็นรูปหัวใจหัวใจก็ เขาก็อยากจะทำผลิตภัณฑ์ของเขาเขาแนวคิดเขาก็จะเป็นทำเป็นปลาเสือตอ เป็นอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเป็นเอกลักษณ์ของของเมืองนะครับเพื่อ จะได้จำหน่ายผู้ท่องเที่ยวด้วยตลาดนอกตลาดในได้นะครับ
เช่นเดียวกับกลุ่มอาชีพเจ้าแม่ศรีจันทร์ที่ตำบลนครสวรรค์ตก ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุได้นำความรู้จากการอบรมมาเผยแพร่ต่อสมาชิกในกลุ่มทำพวงกุญแจหลากหลายรูปแบบ พร้อมเตรียมต่อยอดเพิ่มผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรสูตรโบราณ ซึ่งนายเฉลิมชัย พลยาพิพัฒน์ ประธานชุมชนเจ้าแม่ศรีจันทร์มั่นใจว่าใช้แล้วดีต่อเหงือกและฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น และหากว่าได้รับการสนับสนุนด้านองค์ความรู้ จะสามารถต่อยอดเป็นของดีประจำชุมชนได้อย่างแน่นอน
หลังจากฝึกอบรมโครงการดีพร้อมแล้วเนี่ยพี่น้องในชุมชนเก่งครับแล้วก็มาการต่อยอดในการต่อยอดที่มาทำในชุมชนรวมกันรวมกลุ่มกันเช่นรวมกลุ่มในชุมชนใกล้ๆเคียงกันคนไหนที่มีเวลาว่างก็มารวมกลุ่มกันนะครับสิบคนห้าคนสิบคนก็มาทำกันส่วนคนที่เป็นแล้วก็มาเป็นครูกอได้โดยไม่ต้องไปจ้าง วิทยากรที่ไหนมาเราก็เอาวิทยากรป่าชาวบ้านนี่นะในชุมชนก็มาสอนกันนะครับหลังจากนั้นก็สอนเริ่มเป็นกันละแต่เนี้ยทำกันสนุกสนานแม้ก็อายุมากแล้วความคิดจะได้ดีขึ้นสมองไม่เสื่อมนี่ครับคือหลังจากที่ตอนนี้โควิดก็เบาลงแล้ว รัฐบาลก็มีการช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือให้พวกเราเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันได้อะไรต่างๆเราก็มารวมกลุ่มกันนะครับแต่แมสเรายังไม่ถอด แล้วเราก็มาทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยใน พี่น้องจะได้รู้ว่าการทำประโยชน์อะไรและต่อไปเราอาจจะต่อยอดในมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่เราจะมีของดีที่อยู่ในชุมชนนะครับ
ขณะที่กลุ่มอาชีพสถานีรถไฟที่ตำบลปากน้ำโพซึ่งมีสมาชิกจำนวนไม่มากนักก็ใช้เวลาว่างรวมตัวและแลกเปลี่ยนความรู้การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกพัฒนาต่อยอดเป็นที่ใส่แก้วเยติเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ของที่นี่ทำให้สมาชิกบางคนยังไม่คล่องเรื่องการสานและขึ้นลายใหม่แต่ก็มีเพื่อนที่เริ่มคล่องแล้วคอยช่วยอยู่ไม่ห่าง สิ่งที่ชาวบ้านที่นี่ต้องการมากที่สุดคือหน้าร้านสำหรับวางของที่พวกเขาทำขายเนื่องจากอยู่ใกล้สถานีรถไฟปากน้ำโพมีผู้คนสัญจรไปมาเป็นจำนวนมากหากมีจุดจำหน่ายสินค้าในอนาคตอาจมีการต่อยอดเป็นการจำหน่ายอาหารหรือของทานเล่นสำหรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาคาดจะสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้เป็นอย่างดี
พอมีโครงการส่งเสริมมาเราก็ช่วยกันแพร่กระจายข่าว เราไปเรียนเสริมมาแล้วคือว่าเรารู้เรื่องรู้เรื่องเราก็มาสอนให้ คนในชุมชนเราให้รู้ ก็ทำตะกร้ามันก็เสริมไปอีกอย่างหนึ่งก็ ก็เหมือนเราทำขายของอะ เราขายของเราขายเสื้อผ้าอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช่ไหมล่ะเราต้องขายหลายๆอย่างรวมกันไปไง มันถึงรายได้ดีถ้าอย่างเราทำตะกร้าเราก็มีแก้วยายจิตะกร้านี้ มันก็ต้องมีหลายๆอย่างใช่ไหมล่ะมีหลายรูปแบบถ้ามีอย่างเดียวใครเขาก็มองไม่สนใจ ชุมชนของเรา มันก็เป็นชุมชนเล็กๆนะคะ เราก็อยากให้มีตลาด ตอนเช้าๆที่เขามาลงรถไฟอะค่ะเราก็ จะได้มีของขาย เป็นจุดตลาดอะ เราอยากให้มีอย่างเงี้ยเราจะได้ มีแหล่งขาย
จะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทั้งสามกลุ่มอาชีพกำลังทำตรงกับความตั้งใจของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนทุกพื้นที่หลุดพ้นจากความยากจนโดยได้เดินหน้าส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนพึ่งพาตนเองจากการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ในพื้นถิ่นอันเป็นพลังอันแข็งแกร่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับฐานรากให้ก้าวไกลสามารถแข่งขันและยืนหยัดอย่างมั่นคงและยั่งยืนได้ ณัฐพล นพคุณถ่ายภาพเจต เลิศจรุนวิทย์ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลกรายงาน